สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง ชาชา Channel ถ้าอยู่ใน Facebook จะเป็นมาดามปากแดงแต่ว่า ถ่ายวิดีโอมันไม่วิดีโอธรรมดามันไม่มีแอปปากแดง ก็เลยกลายเป็น มาดามไม่ปากแดงนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว กระเป๋าถือของมาดามกัน ว่ามียี่ห้ออะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ แบรนด์อะไรบ้างใช้ไปไหนบ้าง อันดับแรกนะคะที่ใช้บ่อยๆ ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย น่าจะเกิน3 ปี ถึงขั้นลอกแล้วทีเดียว ตาดารูปตัวอะไรเนี่ย หมาจิ้งจอกหรือเปล่าหรือนกฮูก ซื้อมา20 ปอนด์ ตอนนั้นปอนด์หนึ่ง50 บาทก็ประมาณ1,000ใช้ดีมาก ขาดทะลุละ ยี่ห้อ เป็นของแบรนด์ <laughs> ไม่มีแบรนด์จ้ะ กระเป๋าธรรมดาซื้อจากร้านธรรมดา ไม่มีแบรนด์จ้ะ ประมาณ 1,000 บาท ใช้ดีมากเปลี่ยนสีหมดละ ใบที่สอง ตาดาอันนี้ของยี่ห้อ Next อันนี้ได้เป็นของขวัญวันเกิด จาก คุณป้าชารอน คุณชารอนเป็นเขาเรียกอะไรคู่สะใภ้กัน ซื้อให้ของขวัญวันเกิดปีแรกที่มาอังกฤษแต่ว่าเรา ความสกมกของเรา เราแขวนไว้ที่เก้าอี้ แล้วก็เอาลูกโป่งแขวนไว้ที่เก้าอี้เหมือนกัน แขวนไว้นานน่าจะเป็นครึ่งปีอะ ลูกโป่งละลายติด ก็เลย <laughs> ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ใช้ รอหาวิธีเช็ดลูกโป่งออกได้ก่อนเราจะใช้อันนี้ก็โอเคนะเนี่ยน่ารัก นี่ของฟรีนะคะ ใบต่อไป โอ้ใบนี้ใช้บ่อยชอบมากท่านาน กระเป๋าเป้ แอบมี something อยู่ข้างใน แอบมีกระเป๋าเงินอยู่ข้างใน เดี๋ยวค่อยมารีวิวกระเป๋าเงิน กระเป๋าเป้ อันนี้ใช้มา 3 ปีกว่าแล้วเหมือนกัน กระเป๋าเป้ยี่ห้อ Primark นะคะ Primark นี่ใครอยู่อังกฤษไม่รู้จัก Primark เป็นไปไม่ได้ Primark นะคะ ราคา 10 ปอนด์ ตอนนั้น ประมาณ 500 บาท ตอนนี้ก็ประมาณ 400 บาท 10 ปอนด์ ใช้มา 3 ปีกว่าแล้วเหมือนกัน ใบต่อไป กระเป๋าผ้า เอาไว้ใส่ชุด ทำงาน ชุดทำงานเวลาเอาไปทำงานก็ ขนไปเลยอาทิตย์หนึ่งเสื้อกางเกงผ้ากันเปื้อนหมวกอะไรเงี้ย อาทิตย์หนึ่งวันจันทร์วันอังคารก็ถือไป ประมาณ 7-8 ชุด กระเป๋าผ้ายี่ห้อ อันนี้มียี่ห้อนะ ไม่ใช่หมูหมากาไก่นะ <laughs> ยี่ห้อนิวลุก ยี่ห้อนิวลุกราคา 15 ปอนด์ 15 ปอนด์เท่าไหร่ 500 1,500 1,250 ไม่ใช่ 1,500 1,250 เฮ้ย ไม่ใช่สิ 750 15 ปอนด์ 750 มีวันหนึ่งเดินกับเพื่อน เดินเลิกงานแล้วเดินกลับบ้านพร้อมกันกับเพื่อน เพื่อนสูบบุหรี่ใช่ไหม แล้วมันเผลอเอามาจิ้มโดนกระเป๋าก็เลย เฮ้ย บุหรี่โดนกระเป๋าฉัน เธอรู้ไหมฉันซื้อมาเท่าไหร่ เพื่อนหน้าซีด ตกใจ มันก็ฮะ เท่าไหร่ 15 ปอนด์หัวเราะกันกากเลย <laughs> แกล้งมัน มันนึกว่า 3-4 พันปอนด์อย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้ดี ใช้จนเปื่อยแล้วเนี่ย เปื่อยละ ใบต่อไป ตะนา ใบนี้ยี่ห้อ ไม่มียี่ห้อนะ <laughs> ซื้อมาจากร้าน Charity Shop Charity Shop ก็คือ ร้านสำหรับการกุศล มันจะมีคนเอาของที่เก่าที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ยมาบริจาค ร้านเขาก็จะมา ปัดกวาดเช็ดถูรีดเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าอะไรเงี้ยเขาจะทำความสะอาดแล้วก็ขายใหม่ในราคาถูก รายได้ที่เขาขายได้เขาจะไป มันจะมีร้าน charity shop สำหรับโรคคนโรคหัวใจโรคมะเร็งสำหรับน้องหมา สำหรับ หลายๆองค์กรอะแล้วแต่นี่ก็ซื้อมา ราคาไม่น่าจะถึง2 ปอนด์น่าจะปอนด์50หรือไงนี่แหละ ปอนด์หนึ่งก็ สมมติปอนด์หนึ่ง50 บาทนะ ปอนด์50ก็ประมาณ75 บาท ที่ซื้อมาเพราะว่า จะไปงานแต่งตัวย้อนยุคแต่งตัววินเทจสมัยสงครามโลกครั้งที่ หมู 1940 is World War First World War or Second
Second World War.
งานสงครามโลกครั้งที่สอง ใส่ชุดนี้แล้ว ก็เลยไปหาซื้อกระเป๋าสีแดงมาคู่กัน ใช้ไปครั้งเดียวเพราะว่า มันไม่ match กันมันคนละสี มันแดงก็จริงแต่มันแดงคนละโทน มันไม่ match กันถือแล้วมันก็ตลกตลกก็ใช้ไปครั้งเดียว เก็บใส่ตู้ไว้เหมือนเดิม ใบต่อไป ทาดาใบนี้ลูกหลัก ใบนี้ซื้อมาจากร้าน เจออะไรอยู่ข้างใน ร้าน Charity Shop เหมือนกัน โอ้ย เจอลิปสติก ซื้อมาจากร้าน Charity Shop เหมือนกัน ในงาน อะไรวะ งานแฟร์ งานเหมือนงานเอ็กซ์โปงานเหมือนงานเกษตรแฟร์อะไรเงี้ย ของเมืองนอริช ของนอร์ฟอร์ก ในราคา 4 ปอนด์ ตีซะ200 บาทประมาณนี้ เวลาเราใช้ใช่ไหมเราใส่ ไป ในชีวิตนี้ไปอยู่งานเดียว งานสงครามโลกครั้งที่สอง ไปทุกปี ใส่ถุงมือสีขาวแล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าสีขาวผูก ก็ถือ แค่มีผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวเลิศหรูดูแพงขึ้นมาทันที ใส่กับชุดนี้เหมือนเดิม ชุดเขา มีชุดเดียว ซื้อมาจากในงานนั่นแหละ งานสงครามโลกนั่นแหละ เขามีร้านขายของเก่าด้วยค่ะรองเท้าขายชุด ซื้อมา20 ปอนด์1,000ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ ใส่ชุดนี้ถือกระเป๋าใบนี้ ใส่หมวกสีแดง โอ้ย แค่นี้ก็เลิศเดินไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูป ถ้า จะไปกินข้าวไปดินเนอร์กับสามีตอนคืน ก็เอา ผ้าเช็ดหน้าออก แล้วก็เอาพวงกุญแจสีสันน่ารักน่ารัก ตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้พวงกุญแจเป็นรูปแมวอะไรเงี้ย แขวนหูมัน สมมติ อันนี้ตุ้มหูเรา สมมติเรามีอะไรมาแขวนอย่างหนึ่ง เล็กไปหน่อย เองก็จะ น่ารักขึ้นมาทันทีทันใด ซื้อมา 200 อันนี้ใช้บ่อยมาก ใช้มา2-3 ปีแล้วเหมือนกัน จ้าดา ใบต่อไป ใบสุดท้าย เอ้ย not สุดท้าย ใบเกือบสุดท้ายตาดา ใบนี้เลิศหรูดูแพงมาก ซื้อมาจากร้าน Mark and Spencer ลดราคา จากเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว Mark and Spencer เมืองไทยก็มีเป็น ร้านขาย ชุดขายเสื้อผ้าผู้หญิง ขายทุกอย่าง เหมือน คล้ายๆโรบินสันอะไรเงี้ยคล้ายๆ ไม่ถึงเกรดไม่ถึงขั้นเกรดพารากอนเกรดโรบินสันอะเกรดโรบินสันเกรด โรบินสันอะเออนั่นแหละ สีส้ม เวลาใส่ชุดสีดำหรือสีโทนเข้มๆก็ ใช้กระเป๋าใบนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาได้ ปีกว่า ราคา จำไม่ได้ว่าตอนก่อนยังไม่เซลเท่าไหร่ แต่อันนี้ซื้อตอนมันเซล14 ปอนด์700 บาทนะคะ แพงมาก อันนี้กระเป๋าตังค์สามีซื้อให้ตั้งแต่มาใหม่ๆ ราคา 6 ปอนด์ 300 บาท สามีซื้อให้ ไม่ค่อยพกไปนอกบ้านเพราะว่า เป็นคนขี้ลืม หาย เดี๋ยววางแล้วหาย เคยมีครั้งหนึ่งลืมโทรศัพท์กับ กุญแจรถ ไว้ร้านที่ตลาด ร้านขายของเอเชียที่ตลาด แล้วก็ไปทำงาน พอเลิกงานหาไม่เจอ ยังไม่ทันเลิกงาน โทรศัพท์กับกุญแจรถลืมไว้ เจ้าของร้านที่ตลาดในโทรศัพท์มันมี ใบขับขี่รถยนต์ เขาดูใบขับขี่รถยนต์แล้วเขาก็เห็นที่อยู่ เขาก็เลยเอามาส่งที่บ้าน ทำงานอยู่ยังไม่เลิกงานยังไม่รู้ตัวว่าลืม สามีโทรไป โทรศัพท์อยู่ไหน กุญแจรถอยู่ไหน ไม่รู้อยู่ข้างบนมั้ง สามีบอกไม่มีคนเอามาส่งที่บ้าน ลืมมากก็เลยของเล็กๆพวกนี้จะไม่พกเอาไว้บ้าน พกก็อาศัยกระเป๋าใหญ่ไว้ ใบต่อไป ใบนี้ ไม่ได้ใช้นานแล้ว วันนี้เป็นของซื้อมาจากเมืองไทยจำไม่ได้เราซื้อมาเท่าไหร่ 700-800หรือ1,000ประมาณนี้ น่ารักนะเนี่ยสวยก็หรูดูแพง ซื้อถือมาตอนขึ้นเครื่องมาจากไทย แต่ว่า อะไรมันขาดไม่รู้อ่ะเนี่ยอันนี้มันขาด จริงๆมันต้อง หูที่มันมีกระเป๋ามีสายสะพายมาให้ด้วยใช่ไหม สายสะพายยาวๆขาด ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มันหนักด้วย เดินในไกลแล้วปวดแขนแค่กระเป๋าอย่างเดียวก็หนักละ ครึ่งโลได้แล้วมั้ง ก็เลยไม่ได้ใช้ และนี่คือกระเป๋าของมาดามทั้งหมดซึ่ง ไม่มีอะไรแบรนด์เนมเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะซื้อแบรนด์เนมไปทำไม เราไม่ได้ออกงานสังคม เราไม่ได้มีปาร์ตี้กับเพื่อนคนไทย ที่เขามีแบรนด์เนมกัน มีพี่คนหนึ่งอยู่ทำงานอยู่ร้านอาหารไทยเป็นหัวหน้าเชฟ แกทำงานเงินเดือนเดือนละ 3,000 ปอนด์ 150,000 บาท 150,000 บาทถ้าค่าเงิน50 บาทนะเงินเดือนแก 150,000 บาท แกซื้อกระเป๋า Chanel 3,000 ปอนด์ แต่แกทำงาน ทุกวันวันหยุดแกก็นอนไม่เคยไปไหนเลยกระเป๋าก็อยู่ในกล่องเหมือนเดิม ไทยก็ไม่เคยกลับเห็นเพิ่งกลับปีที่แล้ว 2-3 ปีกลับทีอ่ะ ซึ่งแกทำงานได้เยอะแกก็สามารถซื้อได้ใช่ไหมแต่ก็ไม่เห็นจะแกจะใช้เลย ซื้อมาเก็บ ซึ่งเรา ไม่มีตังค์ซื้อมาเก็บ เราไม่คิดอะไรนะ เรา เวลาเราไปเที่ยวนะเราก็ชอบไปเดินดูไปเดินจับนะของแบรนด์เนมของแพงๆจับวางจับวางแล้วก็ มันไม่มีความอยากอ่ะมันเฉยๆอ่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ โชคดีไปเมื่อตอนเราอายุ20 กว่าๆเราก็อยากมีเหมือนกันนะอยากมีมากเลยด้วย ช่วงนั้นค่าแรง142 บาทไม่มีปัญญาซื้อช่วงนี้มีปัญญาซื้อแต่ว่า ไม่รู้จะซื้อมาทำไมไม่เห็นค่าความสำคัญของมัน แล้วก็นี่เรามีแถมรีวิวแว่นตา ซื้อมาจากร้านพาวไม่ใช่พาวแลนด์พายมาร์ทเหมือนกันในราคา1 ปอนด์ 50 บาทตะนะ ใส่แล้วเปรี้ยวมาก แว่นตาที่เรแบนก็มีนะ400 500 300ก็มีในห้าง แต่ไม่รู้จะซื้อมาไหมแพงจัดกลัวหาย ทีนี้ <laughs> เรามารีวิวกระเป๋าสามีมั่ง สามีมีกระเป๋าใบเดียว ใช้ทุกวันมา หลายปีแล้ว ตาดา ไปมารอบโลกแล้วกระเป๋าใบนี้ <laughs> อันนี้เราซื้อให้ด้วยน่าจะ8 ปอนด์เนี่ยประมาณเนี้ยไม่400 500ประมาณเนี้ยไม่เกินนี้หรอก ทำงานเงินเดือนหลายแสนนะคะใช้กระเป๋าใบละ400ใช้ดีด้วย ใช้ใบเดียวด้วยไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> เมียซื้อให้อีกต่างหาก ว่าจะซื้อให้ใหม่อยู่วันนี้มันเริ่มสายมันเริ่มยืดแล้ว ใส่คอมพิวเตอร์มากๆแล้วมันหนักมันหย่อนแล้วมัน ยืด คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวกระเป๋าแค่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ รักทุกคนรักอยู่จุ๊บจุ๊บ